วันนี้จะจะพาไปเที่ยวสวนสัตว์อุบลนะคะ ไปดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง ก่อนอื่นเลย เราจะเจอสัตว์เล็ก อันนี้คือเดินเข้าไป เอ่อ ขับรถไปจอดในสวนสัตว์ แล้วก็สามารถเดินชมสัตว์ได้เลย อย่างแรกที่จะเห็นคือจิงโจ้ คาปิบาร่านะคะ ไม่เอ่ย น้องจะนอนต้อนรับอย่างดี อย่างที่สามก็คือจระเข้น้ำจืดนะคะ แคสเมียร์ อาจจะไกลนิดนึงเนาะ แต่เขาจะเป็นสัตว์ทุกอย่างนี่คือจะมีเต่าสุคาต้านะคะ เอ่อ จะมีกรงเป็นของเขาเอง แล้วก็จะสามารถเดินเล่น เราก็สามารถเดินดูเขาได้ตลอดเลย อันนี้ไม่ได้จำกัดบริเวณเนาะ จะเป็นแต่ละ แต่ละที่ก็แต่ละโซนก็จะเป็นที่ของเขาให้เขาเดินเล่น อันนี้ อันนี้น่ารัก ไม่ ไม่ ไม่ได้ทำอะไรให้เขาแบบอึดอัดเนาะ แล้วก็โซนที่สองก็จะเป็นนั่งรถรางไปหรือว่าจะขับเป็นรถ เอ่อ มีรถ รถกอล์ฟให้เช่าเนาะ แต่ของจอยเนี่ยเลือกเป็นนั่งรถรางไปดีกว่า อ้อ ลืมบอกไปว่าค่าเข้านะคะ ผู้ใหญ่คนละห้าสิบบาทนะคะ ค่ารถอีกห้าสิบบาทนะคะ อ่า แล้วเราก็จะมาเจอฟลามิงโก้
เสียงดังเนี่ยเขาปล่อยไอ้นี่นะ
ก็จะมาเจอ เม่นเผือก เม่นสีดำปกติเนาะ อันนี้เดินดูได้ ไม่ต้องขึ้นรถราง แต่พอเดินดูสักพัก เราอยากไปดูสัตว์ใหญ่ คาปิบาร่าเนาะ เราอยากจะไปดูสัตว์ใหญ่เสือสิงห์กระทิงแรดอะไรอย่างเงี้ย เราต้องนั่งรถรางนะคะ รถรางคนละห้า เอ้ย คนละยี่สิบห้าบาทสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ผมจะไปสองคนก็เป็นห้าสิบบาทเหมือนตั๋วที่ให้ดูเมื่อกี้เนาะ รถรางออกทุกสิบห้านาทีไม่ต้องกลัวว่าจะรอนานนะคะ รถรางมีข้อดีของการนั่งรถรางคือจะมีคนขับเขาจะอธิบายโซนนั้นโซนนี้เล่าประวัติเล่าเรื่องน้องๆให้ฟังนะคะ ใครชอบแบบฟังรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำให้นั่งรถราง แต่ถ้าใครชอบแบบส่วนตัวสามารถแวะจอดถ่ายรูปกับน้องๆ บรรดาสัตว์ต่างๆโน่นนี่นั่นที่ไม่จำกัดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแนะนำให้ขับรถกอล์ฟกันไปเองนะคะ หนึ่งคัน
ขนาดเล็กที่สุดในโซนนี้ครับ
ต่อหนึ่งชั่วโม งราคาสองร้อยบาทนะจ๊ะ
อ่าเป็นสายพันธุ์เก้งแดงนะครับเก้งจะแบ่งออกเป็นสองสายพันธุ์คือเก้งแดงกับเก้งหม้อ
อันนี้รถรางเขาก็จะแวะจอดแล้วก็อธิบายเป็นเคสเป็นเคสเอ่อ เลือกแวะจอดน้องกวางก็
วิธีดูเพศก็คือดูที่เขาจะมีเขาเฉพาะเพศผู้เท่านั้นครับ
อธิบายว่าเป็นสายพันธุ์อะไรบ้างตัวผู้ตัวเมีย
ส่วนด้านขวาตัวนี้จะเป็นเนื้อทรายนะครับเนื้อทรายตัวจะใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ
ดูยังไง
สีบนสีน้ำตาลเข้มนะเนี่ยนะครับถ้าจะดูเพศผู้ให้ดูฝั่งขวา เพศผู้เขาจะแยกไปอยู่ในรั้วด้านในนะครับ นะครับ ตัวนั้นเรียกว่ากวางซิก้านะครับ ถือว่าใจกล้ามากนะครับ ปกติแถวนี้พวกเก้งพวกกวางนี่จะไม่กล้ามานะครับ เพราะว่าสิงโตจะอยู่ฝั่งขวาครับ เป็นสัตว์ที่ปล่อยตามธรรมชาตินะครับ เขาจะเดินไปได้รอบ สวนสัตว์เลยนะครับพวกนี้ สิงโตฝั่งขวาครับ จะมีอยู่สองตัวนะครับ ตัวนี้จะเป็นเพศผู้ครับ เพศผู้ก็คือตัวที่มีขนแผงคอนะครับ ถ้าเพศเมียจะไม่มีขนแผงคอครับ เขาชื่อวีโก้ครับ วีโก้ไปนะครับ ไปขี่วีโก้นะครับยังไม่แก่ครับ สิงโตกำลังจะโตเป็นหนุ่มนะครับ
อ
ถ้าถ้าเขาแก่อายุเยอะนี่ขนแผงคอเขาจะเยอะกว่านี้นะครับ
ืมทักทายด้วย อืม
เสือสิงโตนี่ครับจัดอยู่ในสัตว์ตระกูลแมวนะครับ แมวใหญ่นะครับ อ่าแล้วก็สิงโตเป็นสัตว์ตระกูลแมวชนิดเดียวครับ ที่มีปลายหางเป็นพู่นะครับอ่าสังเกตหางเขาจะเป็นเหมือนปลายพู่กันนะครับ อ่าแล้วก็ไม่ต้องกลัวครับว่าเขาจะ
อืมหาวโชว์เลย
とダチョウを一緒に飼ってる。これはすごいです。
เขาเดินตามเจ้าหน้าที่ครับ เจ้าหน้าที่เอาอาหารไปให้นะครับ
これ日本じゃありえないですね。
ส่วนยีราฟก็เลิกงานแล้วครับ ยีราฟเข้าบ้านนะครับบ้านเขาก็หลังใหญ่ด้านในเลยครับ
キリン仕事が終わったんでもう帰りましたって言ってます。すごい。シマウマとダチョウとインパラが。